สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ นี่วันนี้มาอัปเดต อัปเดตครับจะอัปเดต <laughs> มาอัปเดตไก่ต่อให้ดูครับผม นี่ ไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพร ลูกนางมะนาวครับ สายร้องสายกระตากครับ สายนี้ไม่มีร้องครับกระตากอย่างเดียวครับผม ชมกันเลยครับผม ตัวนี้เป็นหนุ่มน้อยครับ นี่ สวยครับ แล้วก็มีตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ ไม่ใช่ตัวนู้นนะครับ ตัวแม่ลูกอ่อน ตัวเมียคอกเดียวกันครับ กับตัวนี้ เป็นไก่อายุห้าเดือนแล้วครับ นี่คอกน้องครับ ที่ผมเอาลงตอนนู้น เป็น แม่เดียวกันครับผม กับตัวนี้ แม่แท้ๆลูกนางมะนาว นี่ครับผม มากันแล้วครับนี่ เป็นเหลืองครับ นี่ครับ อาหารก็จะให้บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เป็นอาหาร อาหารหมูครับ ผสมอาหารไก่ นี่ ไข่ให้อย่างนี้เลย เดี๋ยวมันก็มากินครับผม นี่ครับ เป็น คอกพี่คอกน้องครับผม เป็นไก่แดงครับ แต่คอกน้องนี่จะไปทางแม่หมดเลยครับ เป็นไก่เหลือง เพราะแม่เขาสีเหลืองครับผม อันนี้ตัวเมียคู่เลยครับ เดี๋ยวยังเหลือตัวเมียอีกตัวนึง เป็นคอกเดียวกันนี่ผมยังไม่เห็นเลยครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อเจอละ นี่ครับอยู่นี่ นี่ครับ เชื่องครับผม นี่ คอกเดียวกัน แม่สาว แม่สาวน้อย คอกเดียวกันครับกับตัวแดงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกน้องเขาครับ คอกน้อง มากินข้าวก่อนอ้าว อิ่มครับให้กินทั้งวัน เดี๋ยวผมจะจับชุดเล็กให้ดูครับ อืม นี่ครับ เพื่อนๆดู ตัวเมียครับ ชุดเล็ก สายกระตากผมครับสายกระตาก เก็บไว้ทำสายครับ ยังไม่แบ่งนะครับผม เดี๋ยวดูตัวผู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจับได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวผู้ นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ครับนี่ นี่ก็ไก่เหลือง โอ้สวยครับ เกล็ดนี่เป็นเกล็ดกำไลนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยชัด ดูครับนี่ ตัวนู้นเป็นลูกผสมไก่ป่าครับอยู่ใต้นู่น ลูกห้าตัวครับเหลืออยู่สอง ลูกผสมไก่ป่า อันนี้แยกมาเลี้ยงต่างหากครับ เพราะว่าเป็นสายกระตากครับ ก็เลยมาไว้อีกที่นึง ตัวนี้เป็นชุดหลักเลยครับที่ผมเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพาอัปเดตไก่ต่อครับ ไม่ได้อัปเดตหลายวันเลย ชุดสามตัวนี้ก็นานแล้วครับเอามาได้ น่าจะเป็นเดือนแล้วครับตอนนั้นเอามายังลูกเจี๊ยบๆอยู่เลยครับที่ว่าอยู่ในกรง ตอนนี้ก็โตแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องหนุ่มบ้านโนน สวัสดีครับ